สาวงามพิจิตรนาพิชวนมอง
พิจิตรสื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติ ไม่พลาดทุกข่าวเด่นในจังหวัดพิจิตรรอบสัปดาห์ กับรายการชลวันเมืองงาม ทุกวันศุกร์เวลา 7:30 น.ถึง 8 น.ผลิตรายการโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการข่าวเด่นชลวันเมืองงามสื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติค่ะรายการของเราอำนวยการผลิตโดยคุณอัชนัทปรารถนารักประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรกรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีค่ะเราพบกันเป็นประจำนะคะทุกวันศุกร์ค่ะตั้งแต่เวลา 7:30 น.จนถึง 8 น.ค่ะวันนี้ทักทายคุณผู้ฟังนะคะที่ติดตามรับฟังกันทางเครือข่ายวิทยุชุมชนทั้ง23สถานีด้วยแล้วก็ท่านที่ติดตามรับฟังกันผ่านทางเสียงตามสายหอกระจายข่าวนะคะทุกหมู่บ้านทุกชุมชนค่ะวันนี้นิสหน่อยวิจิตราจันเข็มนะคะอยู่ดูแลคุณผู้ฟังเหมือนเดิมที่นี่ที่เดิมค่ะรวมไปถึงยังมีประเด็นข่าวเด่นในรอบสัปดาห์ในพื้นที่จังหวัดพิจิตรมาฝากกันเช่นเคยและช่วงคุยกันวันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรนะคะวันนี้ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรของเราก็มีประเด็นข่าวมาฝากคุณผู้ฟังเช่นเคยเช่นเดียวกันค่ะเอาล่ะช่วงแรกของรายการช่วงนี้ติดตามกันก่อนเลยนะคะกับพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรโดยกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะในช่วงนี้นะคะร่องมรสุมพาดผ่านประเทศเมียนมาและประเทศลาวตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกียทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือพื้นที่ภาคเหนือในช่วงวันที่8นะคะที่ผ่านมาจนถึง13มิถุนายนนะคะ ช่วงนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-36 องศาเซลเซียสระยะนี้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วงนะคะกับมีฝนตกหนักบางแห่งเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรนะคะระมัดระวังอันตรายและป้องกันความเสียหายจากสภาวะดังกล่าวด้วยโดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงภัยนะคะควรระวังอันตรายแล้วก็ป้องกันความเสียหายจากสภาวะน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากนะคะนอกจากนี้นะคะเกษตรกรก็ควรที่จะขุดลอกคูคลองแล้วก็ทำทางระบายน้ำออกจากพื้นที่เพาะปลูกด้วยนะคะเพื่อป้องกันน้ำท่วมขังในแปลงปลูกสำหรับในช่วงที่มีฝนตกติดต่อกันทำให้ดินและอากาศมีความชื้นสูงก็ควรระวังแล้วก็ป้องกันการระบาดของโรคพืชที่เกิดจากเชื้อราในพืชไร่ไม้ผลและพืชผักค่ะโดยเฉพาะโรครากเน่าและโคนเน่าในมะละกอนะคะซึ่งโรคดังกล่าวนี้ก็จะทำให้ลำต้นเนี่ยเป็นแผลเน่าฉ่ำน้ำทำให้ต้นหักแล้วก็ล้มพับใบเหลืองหลุดร่วงนะคะรากเน่าเปื่อย รวมถึงอาจจะทำให้ต้นไม้ตายในที่สุดค่ะเพราะฉะนั้นก็ฝากนะคะในการดูแลพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วยเอาละค่ะนี่ก็คือพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรโดยกรมอุตุนิยมวิทยานะคะและในช่วงนี้ค่ะท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรคุณอัชนัทปรารถนารักษ์มารอคุณผู้ฟังอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวเราติดตามกันในช่วงคุยกันวันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรค่ะ
ขอบคุณน้องนิดหน่อยวิจิตราจันเข็มนะคะและสวัสดีท่านผู้ฟังทุกๆท่านค่ะพบกับช่วงเวลาของคุยกันวันศุกร์กับดิฉันอัชนัทปรารถนารักษ์ประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรนะคะวันนี้ศุกร์ที่10มิถุนายน2565ค่ะเมื่อวานนี้ดิฉันเชื่อว่าหลายๆคนคงได้รับรู้ข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของกัญชากัญชงนะคะว่าตั้งแต่9มิถุนายน2565นั้นจะไม่ใช่ยาเสพติดอีกต่อไป แต่เมื่อไม่ใช่ยาเสพติดแล้วเนี่ยจะผิดกฎหมายหรือเปล่าถ้ามีการปลูกมีการกินมีการใช้หรือเอาไป ทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆมันมีเงื่อนไขหลักเกณฑ์อย่างไรนะคะวันนี้มีข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องนะคะมาสรุปให้ทุกท่านได้ฟังแล้วก็เผื่อใครที่สนใจก็สามารถที่จะไปปลูกหรือว่าปลูกได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะคะมีรายละเอียดมาคุยกันในช่วงนี้ค่ะอย่างแรกเลยบอกท่านผู้ฟังก่อนนะคะว่ากัญชาและกัญชงนั้นหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเขาแตกต่างกันอย่างไรต้องบอกแบบนี้ค่ะทั้งกัญชาและกัญชงนั้นอยู่ในสกุลแล้วก็ชนิดเดียวกันนะคะ ในส่วนของการใช้ประโยชน์นั้นมีรายละเอียดทางการแพทย์นะคะบอกว่ากัญชาเนี่ยมีผลต่อจิตประสาททำให้ผ่อนคลายนอนหลับลดอาการเกร็งของกล้ามเนื้อนะคะลดการคลื่นไส้กระตุ้นความอยากอาหารนะคะก็ช่วยลดอาการปวดลดการชักเกร็งรักษาโรคลมชักแล้วก็พาร์กินสันอันนี้คือประโยชน์ที่ใช้ทางการแพทย์ของกัญชา ในส่วนของกัญชงล่ะคะกัญชงนั้นประโยชน์จะอยู่ในเชิงพาณิชย์หรืออุตสาหกรรมนะคะเนื่องจากว่าเมล็ดกัญชงนั้นเขามีโปรตีนแล้วก็โอเมก้าสูงค่ะสามารถที่จะทำเป็นอาหารและเครื่องดื่มได้ ในส่วนของเส้นใยกัญชงก็จะมีความแข็งแรงมีความยืดหยุ่นระบายอากาศได้ดีนิยมมาทำเป็นเสื้อผ้าวัสดุก่อสร้างหรือแม้แต่เสื้อเกราะนะคะก็ทำมาจากเส้นใยกัญชงเช่นเดียวกันนี่เห็นไหมคะว่าเขามีความแข็งแรงและยืดหยุ่นขนาดไหนเสื้อผ้าที่ทำมาจากใยกัญชงนั้นก็สวยงามเก๋ๆนะคะก็เป็นแนว พื้นบ้านนะคะแต่ว่าน่ารักแล้วก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวทีเดียวใส่ก็สบายๆนะคะ ในส่วนของการควบคุมพืชกัญชาและกัญชงตั้งแต่ 9 มิถุนายน 2565 ก็คือตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะในกรณีที่เราปลูกกัญชากัญชงในครัวเรือนเพื่อดูแลสุขภาพนั้นท่านปลูกได้ค่ะไม่ต้องขออนุญาตแต่ขอให้จดแจ้งผ่านทางแอปพลิเคชันปลูกกันนะคะก็เข้าไปในแอปปลูกกันแล้วก็แจ้งไปว่าท่านปลูกกัญชาที่บ้านท่านนะเพื่อใช้ในทางการแพทย์ในครัวเรือนดูแลสุขภาพของตัวเองก็จดลงไปบอกเขาให้รู้ในแอปปลูกกันนะคะ ในส่วนของการสกัดสารหรือการผลิตเป็นผลิตภัณฑ์รวมไปถึงการจำหน่ายเมล็ดพันธุ์กิ่งพันธุ์หรือสารสกัดต่างๆสิ่งเหล่านี้ท่านต้องขออย.เสียก่อนนะคะนี่คือรายละเอียดคร่าวๆเป็นหลักเกณฑ์ที่ให้ทุกท่านได้รับรู้เกี่ยวกับพืชกัญชาและกัญชงนะคะ สำหรับการนำใบกัญชามาปรุงอาหารเพื่อจำหน่ายในร้านอาหารเขาก็มีข้อปฏิบัติซึ่งทางอย.และกระทรวงสาธารณสุขนะคะเขาได้ออกข้อปฏิบัติสำหรับผู้ประกอบการค่ะมีดังนี้นะคะอย่างแรกเลยผู้ประกอบการที่จะนำใบกัญชามาปรุงอาหารท่านจะต้องเก็บใบกัญชาที่สะอาดไม่ทำให้เกิดเชื้อราหรือว่าการเน่าเสีย ข้อ 2 ท่านต้องแสดงรายการอาหารที่มีการใช้ใบกัญชาทั้งหมดพร้อมแสดงข้อมูลปริมาณการใช้ใบกัญชาเป็นส่วนประกอบต่อรายการอาหารนั่นก็หมายความว่าเมนูอาหารหรือรายการอาหารชนิดใดท่านใช้ใบกัญชาจำนวนเท่าไหร่นะคะนี่คือข้อมูลที่ต้องแสดงให้ผู้บริโภคเห็นและนอกเหนือจากนั้นท่านต้องจัดทำคำแนะนำรวมไปถึงคำเตือนสำหรับผู้บริโภคในรายการอาหารที่มีการใช้ใบกัญชาด้วยนะคะผู้บริโภคจะต้องมีรับทราบคำเตือนต่างๆหรือคำแนะนำในกรณีของการบริโภคอาหารชนิดนั้นที่มีส่วนประกอบของใบกัญชาท่านต้องมีรายละเอียดเหล่านี้ติดอยู่ให้ผู้บริโภคได้รับทราบนะคะและที่สำคัญขีดเส้นใต้เลยนะคะห้ามแสดงข้อความหรือการโฆษณาสรรพคุณในการป้องกันหรือรักษาโรคค่ะ ในส่วนของคำแนะนำนะคะในการบริโภคอาหารที่มีส่วนประกอบของใบกัญชาในกรณีของกลุ่มผู้ที่ไม่ควรรับประทานก็คือ 1. สตรีมีครรภ์อยู่ระหว่างให้นมบุตรเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะกลุ่มเหล่านี้เนี่ยไม่ควรรับประทานส่วนประกอบของอาหารที่มีใบกัญชานะคะนอกเหนือจากนั้นก็คือถ้าหากว่าท่านขับขี่ยานพาหนะหรือทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกลก็ควรจะหลีกเลี่ยงการบริโภคอาหารที่มีส่วนประกอบของใบกัญชาเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดอาการง่วงซึมได้เป็นอันตรายนะคะแต่ถ้าหากว่าท่านมีอาการผิดปกติก็สามารถที่จะหยุดรับประทานได้ทันทีค่ะ เข้ามาที่จังหวัดพิจิตรเรานะคะจังหวัดพิจิตรเรามีโครงการพัฒนากัญชาสำหรับใช้ทางการแพทย์แผนไทยและแพทย์พื้นบ้านนะคะในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือรพสต.เนี่ยตอนนี้ได้รับอนุญาตแล้ว2แห่งด้วยกันอยู่ที่อำเภอเมืองพิจิตรและอำเภอวังไซพูนค่ะอำเภอเมืองพิจิตร1แห่งก็คือรพสต.ปากทางและวิสาหกิจชุมชนปลูกพืชสมุนไพรเพื่อสุขภาพตำบลปากทางส่วนวังไซพูนก็คือรพสต.หนองปลาไหลและวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้ปลูกพืชผักสมุนไพรวังไซพูนนะคะ2กลุ่มนี้ได้รับอนุญาตแล้วนะคะในขณะเดียวกันยังมีอีก3กลุ่มด้วยกันที่รอการพิจารณาอนุญาตอยู่ก็คือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนต้นข้าวพอเพียงรพสต.หัวดงนะคะอำเภอเมืองพิจิตรแล้วก็ที่อำเภอตะพานหินคือรพสต.คลองคูนและรพสต.วังหลุมอันนี้อีก2แห่งด้วยกันที่อยู่ระหว่างการพิจารณาอนุญาตในกรณีของรพสต.แล้วก็วิสาหกิจชุมชนนะคะอีกส่วนหนึ่งค่ะจำนวนที่ได้รับอนุญาตในการผลิตหรือการปลูกนะคะเฉพาะกัญชงอันนี้เป็นรายบุคคล มีแล้วได้รับอนุญาตแล้วจำนวน7อำเภอ11รายด้วยกันประกอบไปด้วยอำเภอเมืองพิจิตร2รายวังไซพูน1รายโพประทับช้าง3รายโพทะเล2รายสามงาม1รายตะพานหิน1รายและบึงนาราง1รายนี่คือ7อำเภอที่ได้รับอนุญาตในการปลูกกัญชงนะคะแล้วก็ยังเหลืออยู่ระหว่างการพิจารณาอนุญาตอยู่อีก3อำเภอด้วยกันก็คืออำเภอตะพานหิน อีก1รายนะคะอำเภอโพประทับช้างแล้วก็อำเภอดงเจริญค่ะนี่คือรายละเอียดที่เราลงไปให้เห็นในพื้นที่นะคะว่ามีที่ใดที่ได้รับอนุญาตแล้วที่ใดอยู่ระหว่างการรอพิจารณานะคะสำหรับท่านที่ฟังข้อมูลข่าวสารอยู่แล้วอยากจะปลูกอยากจะมีการแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของกัญชากัญชงท่านแจ้งได้แบบนี้นะคะแจ้งได้ที่เว็บไซต์ปลูกกัญชาหรือเป็นแอปพลิเคชันปลูกกันนะคะโดยวัตถุประสงค์ในการยื่นจดแจ้งนั้นจะมีอยู่3ส่วนด้วยกัน 1. ใช้ในการดูแลสุขภาพทั้งส่วนบุคคลหรือใช้ในครัวเรือน 2. ใช้ดูแลผู้ป่วยทางการแพทย์แผนไทยและ 3. ใช้ในเชิงพาณิชย์ค่ะก็เริ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้เป็นต้นไปถ้าหากมีข้อสงสัยนะคะท่านติดต่อที่สายด่วน1556กด3ค่ะ1556กด3นะคะก็มีสายด่วนที่ท่านสามารถสอบถามได้นะคะนอกเหนือจากนั้นถ้าหากว่าท่านต้องการเมล็ดพันธุ์หรือกิ่งพันธุ์โดยจะขอจำหน่ายเนี่ยนะคะก็สอบถามได้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรพิจิตร ตำบลโรงช้างอำเภอเมืองพิจิตรจังหวัดพิจิตรหมายเลขโทรศัพท์ 056 990 0 3 5 อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับการขอจำหน่ายเมล็ดพันธุ์หรือกิ่งพันธุ์สอบถามได้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรพิจิตรอยู่ตรงโรงช้างนะคะเขตอำเภอเมืองพิจิตรหมายเลขโทรศัพท์ 056 990 035 ค่ะนี่คือเรื่องราวดีๆที่นำมาเล่าสู่กันฟังในเช้าวันศุกร์วันนี้นะคะในช่วงของคุณวิจิตราจันเข็มน้องหน่อยคงจะมีรายละเอียดอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญของคนพิจิตรนั่นก็คือมาตรการในการผ่อนคลายนะคะหลังจากที่พิจิตรเราเป็นจังหวัดสีเขียว1ใน14จังหวัดซึ่งดิฉันเคยเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังแล้วแต่วันนี้มาตรการผ่อนคลายในประเด็นต่างๆมีความชัดเจนขึ้นมากทีเดียวนะคะก็อะไรทำได้ไม่ได้อย่างไรเดี๋ยวติดตามรายละเอียดจากน้องหน่อยวิจิตราค่ะ
ขอบคุณท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรนะคะคุณอัชนัทปรารถนารักษ์นะคะสำหรับในเรื่องของมาตรการป้องกันโควิด -19 นะคะเดี๋ยววันนี้มีมาตรการคร่าวๆนะคะของจังหวัดพิจิตรค่ะหลังจากที่ทางสบคนะคะก็มีการปรับพื้นที่จังหวัดพิจิตรของเราก็อยู่ในพื้นที่สีเขียวนะคะซึ่งมาตรการต่างๆผ่อนคลายขึ้นเยอะเลยนะคะแต่ว่ายังคงต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัดนะคะทีนี้ หลังจากผ่อนคลายมาตรการแล้วนะคะสามารถปฏิบัติตนหรือว่ากิจการไหนบ้างนะคะที่สามารถเปิดได้ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา มีร้านจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มนะคะอันนี้สามารถที่จะเปิดให้บริการทั้ง ทานอาหารในร้านนะคะแล้วก็ดื่มเครื่องดื่มได้ตามเวลาปกตินะคะก็สามารถที่จะจำหน่าย เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ในร้านได้นะคะแต่ว่าจะต้องผ่านการตรวจประเมินตามมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัยนะคะส่วนการเปิดให้บริการนะคะไม่เกิน 24 นาฬิกาค่ะ สถานที่นะคะที่เป็นสถานบันเทิงนะคะผู้ประกอบการสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะนะคะหรือว่าสถานที่อื่นที่มีลักษณะคล้ายกันเปิดให้บริการได้นะคะแต่ว่า จะต้องขออนุญาตนะคะแล้วก็ได้รับการรับรองผ่านมาตรฐานความปลอดภัยด้านการป้องกันโรคโควิด -19 นะคะตามเกณฑ์ของกระทรวงสาธารณสุขที่กำหนดไว้นะคะก็คือเปิดให้บริการได้นะคะส่วนการจำหน่ายและการบริโภคสุรานะคะอันนี้ก็ ไม่เกินเวลา 24 นาฬิกาค่ะให้งดกิจกรรมที่อาจจะทำให้เกิดความแออัดนะคะอันนี้ก็ให้ผู้ประกอบการนะคะดูแลด้วยส่วนทางด้านของผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบก็คือพนักงานในร้านนะคะรวมถึงผู้ประกอบการก็จะต้องได้รับการฉีดวัคซีนครบตามเกณฑ์ที่กำหนดแล้วก็จะต้องมีการตรวจ ATK อย่างต่อเนื่องด้วยนะคะส่วนที่ เป็นภาคของผู้ใช้บริการเนาะ ก็จะต้องมีการคัดกรองนะคะเพื่อความปลอดภัยนั่นเองค่ะนี่ก็คือมาตรการหลักๆนะคะที่ สามารถดำเนินการในพื้นที่จังหวัดพิจิตรได้นะคะก็เป็นมาตรการล่าสุดของจังหวัดพิจิตรนั่นเองค่ะนอกจากนี้ทางจังหวัดพิจิตรตอนนี้มีการยกเลิกโรงพยาบาลสนามของจังหวัดพิจิตรนะคะก็คือยกเลิกโรงพยาบาลสนามนะคะที่หอประชุมวิทยาลัยเทคนิคพิจิตรนะคะตั้งอยู่อำเภอเมืองพิจิตรนี่เองนะคะแล้วก็อีกหนึ่งแห่งที่ยกเลิกนะคะก็คือศูนย์ปกป้องคนพิจิตรนะคะตั้งอยู่ที่อุทยานบัวบึงสีไฟหมู่ที่5ตำบลท่าหลวงอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะคะก็เป็นการประกาศยกเลิกนะคะโรงพยาบาลสนามของจังหวัดพิจิตร2แห่งนี้แล้วนะคะเนื่องจากว่าสถานการณ์ต่างๆเริ่มผ่อนคลายลงแล้วนะคะสำหรับโควิด -19 แต่ว่าอย่างที่บอกกันไว้ว่าอย่าลืมนะคะในเรื่องของการป้องกันตนเอง ออกไปในพื้นที่ไหนก็ยังคงต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะคุณผู้ฟังคะแล้วก็ จะต้องปฏิบัติตามมาตรการต่างๆเว้นระยะห่างนะคะล้างมือบ่อยๆนี่นะคะกินร้อนช้อนกลางล้างมืออันนี้ยังคงต้องปฏิบัติตามมาตรการกันนะคะเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลกันด้วยนะคะก็ฝากกันไว้ด้วยค่ะโดยเฉพาะการสวมใส่หน้ากากอนามัยเนาะอันนี้ยังคงจำเป็นอยู่นะคะเอาละค่ะส่วนใน ช่วงข่าวเด่นนะคะในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาวันนี้ก็มีประเด็นข่าวต่างๆมาฝากคุณผู้ฟังเช่นเคยนะคะช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะมีการลงพื้นที่นะคะในการตรวจเยี่ยมสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษานวมินทราชินีสำนักขุนเนนอำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรด้วยนะคะซึ่งบรรยากาศในวันนั้นนะคะก็มีทางด้านของนายแพทย์โสภณเมฆธนค่ะผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขนะคะที่ปรึกษามูลนิธิพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษานวมินทราชินีนะคะแล้วก็มีทางด้านของผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะของจังหวัดพิจิตรรวมถึงคณะกรรมการก็ลงพื้นที่กันไปตรวจติดตามผลการดำเนินงานรับทราบปัญหาแล้วก็วางแผนสนับสนุนนะคะสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติในเขตจังหวัดพิจิตรนะคะซึ่งก็ เรียกได้ว่า สำหรับ สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษาณวมินทราชินีสำนักขุนเนนอำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรก็เป็นหนึ่งใน 82 แห่งทั่วประเทศนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแห่งค่ะที่มีผลงานเด่นนะคะก็คือเรื่องของการพัฒนาแพทย์แผนไทย แพทย์ทางเลือกนะคะคลินิกกัญชาทางการแพทย์แผนไทยนะคะการจัดตั้งศูนย์กายอุปกรณ์ต่างๆเพื่อให้ผู้ป่วยสามารถยืมไปใช้ได้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นอีก หนึ่งสถานที่นะคะที่ให้บริการประชาชนดูแลประชาชนอย่างครอบคลุมเลยทีเดียวค่ะส่วนอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะก็คือการจัดกิจกรรมปลูกป่ากล้าลดโลกร้อนนะคะซึ่งก็เป็นการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 นั่นเองค่ะมีการไปจัดกิจกรรมปลูกป่านะคะที่ชุมชนบ้านเกาะเหนือหมู่ 18 ตำบลทุ่งใหญ่อำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรนะคะซึ่งก็มีการสนับสนุนกล้าไม้จากสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจำนวน 19,090 ต้นนะคะแล้วก็มีการแจกจ่ายไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะก็ร่วมกันปลูกนะคะอย่างกิจกรรมที่ผ่านมาของจังหวัดพิจิตรก็มีการปลูกต้นบุญนาคด้วยนะคะซึ่งเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดพิจิตรแล้วก็ต้นสักค่ะเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะคะของ พระพันปีหลวงนั่นเองนะคะ ส่วนอีกหนึ่งกิจกรรมไปติดตามทางด้านของการบำบัดฟื้นฟูผู้เสพยาเสพติดกันบ้างนะคะซึ่ง ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะทาง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิจิตรก็มีการอบรมให้ความรู้นะคะเชิงปฏิบัติการการบำบัดฟื้นฟูผู้เสพยาเสพติดตามประมวลกฎหมายยาเสพติดและกระบวนการบำบัดรักษาโดยใช้ชุมชนเป็นศูนย์กลางนะคะแล้วก็มีการทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของระบบข้อมูลการบำบัดรักษาแล้วก็ฟื้นฟูยาเสพติดต่างๆนะคะให้กับผู้เข้ารับการอบรมนะคะก็เป็นทั้ง ผู้ที่เป็น หน่วยดูแลในชุมชนนะคะผู้ที่รับผิดชอบงานยาเสพติดนะคะของจังหวัดพิจิตรนะคะที่เข้าร่วมงานนี้กันค่ะส่วนอีกหนึ่งงานพาไปติดตามนิดนึงค่ะสำหรับผลการดำเนินงานนะคะในด้านของการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะคะของจังหวัดพิจิตรนั่นก็คือจากทาง สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดพิจิตรนั่นเองค่ะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะก็มีการตรวจสอบบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินนะคะ ทั้งขององค์การบริหารส่วนจังหวัด1แห่งเทศบาลเมือง3แห่งเทศบาลตำบล25แห่ง องค์การบริหารส่วนตำบล73แห่งแล้วก็ ตำแหน่งที่จะต้องประกาศเปิดเผยต่อสาธารณะนะคะในกรณีที่ทั้งเข้ารับตำแหน่งพ้นจากตำแหน่งนะคะอะไรแบบนี้ก็มีการดูแลกันด้วยนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งการดำเนินงานค่ะส่วนอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทางปปช.ประจำจังหวัดพิจิตรจัดขึ้นนะคะก็คือเป็นกิจกรรมนะคะที่จัดขึ้นร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิจิตรนะคะสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดพิจิตรและชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดพิจิตรเขาไปลงพื้นที่กันตรวจติดตามสังเกตการดำเนินการนะคะในการรับนักเรียนประจำปี 2565 กันด้วยนะคะเพื่อที่จะปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการทุจริตในการเรียกรับทรัพย์สินหรือว่าประโยชน์ตอบแทนก็ลงพื้นที่กันไปนะคะที่โรงเรียนพิจิตรพิทยาคมแล้วก็โรงเรียนตะพานหินนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งการดำเนินงานค่ะของสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดพิจิตรค่ะเอาละค่ะช่วงนี้ยังมีอีกหนึ่งเรื่องมาฝากคุณผู้ฟังนะคะเดี๋ยวติดตามกันเลยสำหรับนโยบายรัฐบาลที่นำมาฝากกันวันนี้ในช่วงเรื่องนี้ต้องขยายค่ะ
เรื่องปากท้อง เรื่องนโยบายรัฐบาล เรื่องที่ชาวบ้านได้ประโยชน์ ติดตามได้ในช่วง เรื่องนี้ต้องขยาย
เรื่องนี้ต้องขยายวันนี้นะคะคุณผู้ฟังจะพาไปติดตามเรื่องราวของ การเชิญชวนผู้ที่กู้ยืมนะคะกยศ.ค่ะซึ่งทางรัฐบาลก็เชิญชวนนะคะสำหรับการใช้สิทธิ์รับประโยชน์จากมาตรการช่วยเหลือผลกระทบจากโควิดนะคะ ทางด้านของ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลนะคะก็ได้บอกถึงเรื่องนี้แล้วก็มีการเชิญชวนกันด้วยนะคะจากการที่กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือว่ากยศ.เขาออกมาตรการลดหย่อนหนี้เพื่อช่วยเหลือแล้วก็ให้โอกาสผู้ที่กู้ยืมเงินนะคะที่ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจจากสถานการณ์โควิด -19 ได้ขยายเวลามาแล้ว1ครั้งนะคะแล้วก็จะสิ้นสุดระยะเวลาขยายนะคะในวันที่30มิถุนายนนี้เพราะฉะนั้นก็เลยเชิญชวนค่ะผู้ที่กู้ยืมนะคะที่อยู่ระหว่างการชำระหนี้ติดต่อเพื่อรับประโยชน์จากมาตรการนะคะก่อนระยะเวลาจะสิ้นสุดนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเรื่องนี้ก็จะต้องประชาสัมพันธ์ไปยังผู้ที่เป็นผู้กู้ยืมกยศ.ด้วยนะคะประโยชน์ที่จะได้รับนะคะก็คือลดเงินต้น 5% นะคะสำหรับผู้กู้ยืมเงินที่ไม่เคยเป็นผู้ผิดนัดชำระแล้วก็ต้องการปิดบัญชีในคราวเดียวนะคะแล้วก็มีการลดเบี้ยปรับ100%ด้วยสำหรับผู้ที่กู้ยืมเงินทุกกลุ่มที่ชำระหนี้ปิดบัญชีนะคะกรณีผู้กู้ที่ยังไม่ถูกดำเนินคดีค่ะก็ชำระได้ที่ธนาคารกรุงไทยและธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยทุกสาขาค่ะส่วนผู้กู้ยืมที่ถูกดำเนินคดีแล้วนะคะก็ต้องลงทะเบียนขอรับสิทธิ์แล้วก็นัดหมายวันที่ประสงค์จะชำระหนี้ปิดบัญชีนะคะที่เว็บไซต์ www.studentloan.or.th ค่ะวันนี้นะคะดูเวลาแล้วค่ะคุณผู้ฟังคะก่อนจากกันวันนี้เชิญชวนกันนิดนึงค่ะสำหรับวันนี้นะคะจังหวัดพิจิตรก็จะมีการจัดพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีนะคะประจำปี 2565 กิจกรรมจัดขึ้นวันนี้นะคะ10 มิถุนายน 2565 ค่ะหลังจบรายการนะคะเวลาประมาณ 9:30 น.ที่บึงน้ำกลัดหมู่ 6 ตำบลวังสำโรงอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรเพราะฉะนั้นท่านใดที่อยู่ในพื้นที่นะคะก็สามารถที่จะเข้าร่วมงานกันได้ค่ะและวันนี้นะคะต้องขอบคุณคุณผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรายการกันอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ หมดเวลาแล้วล่ะค่ะวันนี้เราจะกลับมาพบกันใหม่นะคะในวันศุกร์หน้าก็เวลาเดิมด้วยนะคะที่นี่ที่เดิมเวลาเดิมค่ะ 7:30 น.ถึง 8 น.นะคะรายการของเราอำนวยการผลิตโดยคุณอัชนัทปรารถนารักประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรกรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีค่ะวันนี้ต้องขอบคุณเครือข่ายวิทยุชุมชนทั้ง23สถานีด้วยนะคะแล้วก็เครือข่ายอปมช.ค่ะที่ดูแลเสียงตามสายหอกระจายข่าวทุกหมู่บ้านทุกชุมชนทุกตำบลเลยนะคะวันนี้ และขอบคุณคุณผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรายการค่ะวันนี้จากลากันไปก่อนนะคะโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีค่ะ
สารคดีวิทยุการต่อต้านการทุจริตและส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมจังหวัดพิจิตรเสนอเรื่องปรับความคิดเพื่อพิชิตการทุจริตการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนั้นต้องอาศัยความร่วมมือและการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนเป็นหลักโดยเริ่มจากการปรับความคิดเพื่อพิชิตการทุจริตและสร้างสังคมไม่ทนต่อการทุจริตโดยแบ่งเป็น3คิดง่ายๆดังนี้คิดได้ต้องคิดก่อนทำการทุจริตคิดถึงความเสียหายคิดถึงบทลงโทษคิดถึงคนรอบข้างถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นคิดดีต้องคิดแบบพอเพียงไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นคิดตามหลักคุณธรรมว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วสุดท้ายคิดเป็นต้องคิดแยกแยะเรื่องประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวมออกจากกันอย่างชัดเจนหากทุกคนสามารถคิดได้และคิดเป็นในการแยกเรื่องประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวมได้เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลักปัญหาการทุจริตก็จะลดลงและแทบจะหมดสิ้นไปจากสังคมไทยสำคัญที่สุดต้องคิดว่าเราทุกคนทำได้และถึงเวลาแล้วที่ต้องร่วมกันทำโดยเริ่มต้นที่ตัวเราก่อนพบเห็นการทุจริตต้องเปิดโปงอย่าปกปิดรีบแจ้งมาที่สายด่วนศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดพิจิตร 1567 หรือโทรสายด่วนปปช. 1205